อาจารย์ตัวเองวันนี้นะครับผมช่อง Maroxn มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวของเราหรืออยากเป็นนายทุนสีเทาต่างๆนะครับผมโดยเรามีสามระดับเป็นพี่ชายใหญ่เสี่ยและนายทุนสีเทานะครับผมสำหรับนายทุนจีนนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วมาเป็นครอบครัวความเบียวเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Billow หรือว่าหลามใน เอช โอ เค นะครับคนดู ส่วน item ก็ตามนี้เลยครับ เน้นถึกเชื่อผมหลามอะ damage แม่งมีเหลือๆอยู่แล้ว ขอแค่มึงได้ตีครับคนดู ขอแค่ได้ได้ตี damage มันเหลือๆ เพราะงั้นออกขวานออกตัวของ spear ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคนดูเล่นช่ำแล้วเล่นเฟียวแล้วอะคิดว่าคำนวณ damage เป๊ะแล้วอะก็ออกดาบแดงก็จะคุ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับคนดู ขออนุญาตฟาร์มฟ้านะครับ skill ของ Billow ก็ง่ายๆครับ passive มันจะเป็นกลิ่นคาวเลือดครับ คือถ้าตัวละครของฝั่งตรงข้ามหรือว่าเป็น creep เป็นอะไรสักอย่างอะเลือดเหลือ สามสิบต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ตัวของ Billow มันจะเปลี่ยน damage เป็น true damage นะครับ คนดูประมาณนี้เลยนะ ส่วนท่าหนึ่งของหลามนะครับ มันจะเป็นการพุ่งเขาเรียกว่าไงกระโดดไปข้างหน้า แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นฉลามนะครับ คนดูทำให้ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามเปลี่ยนรูปแบบไปนะ แต่ก็นั่นแหละครับคนดูมันก็ไม่ต่างกันหรอก ส่วนท่าท่าสองนะครับ จะเป็นการทำ damage ใส่รอบข้างนะครับ มีมีทั้งหมดสองฮิตนะครับ ท่าสองของหลาม แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราทำท่าสองใส่ creep ใส่ลมใส่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี stack ดาบขึ้นมานะครับ เวลาเป็น stack ดาบแล้วเราตี auto ครั้งต่อไปนะครับ มันจะเป็นการ dash นะครับ dash ตีชุบฉับชุบฉับอะทำให้ดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะครับ คนดูประมาณนี้ ส่วนทีมกูอะไรเนี่ย มีอายุอาญาด้วย โอ้ยเซเฟล่าปลาหมอคางดำ patch ใหม่ก็ยังมาอยู่หรอสมัยเนี้ย ก็นั่นแหละครับคนดูจังหวะนี้แล้วก็ฟาร์มบนไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามไม่ต้องรีบเร่งจังหวะในการไปบวกนะครับคนดูเอาจริงๆแล้วอะเราเล่นรอ ulti ก็ได้นะจังหวะนี้ก็ขออนุญาตซัดเลยแล้วกันแล้วก็แล้วก็ทำการ ulti นะครับนี่ไง ulti ไถไงโอ้โหโคตรลั่นขออนุญาตนะครับ dash ตี dash ตีชุบชับโช solo kill ลัดกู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 โดนเกียนคนดูโอ้โหแม่งลัดแล้วก็ ulti ของหลามนะครับถ้าสมมติเราอยู่บนร่างปกติใช่ไหมมันจะเป็นทำการพุ่งพุ่งไปข้างหลังนะครับแล้วก็ทำการไถศัตรูนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในร่างของฉลามอย่างเงี้ย ulti เราสามารถพุ่งได้เลยนะครับมันจะทำการตันนะครับแต่ว่าระยะของท่า ulti มันสั้นไปหน่อยนะผมว่า ไม่รู้ดิมันสั้นเกินอ่ะ ulti มันดูแบบใช้ยากไงไม่รู้ตอนนี้ก็ดักนะครับแล้วก็เวลาเราเป็นฉลามอยู่ในน้ำมันจะทำการโอ้ยวันนี้เห็นไหมผมซัดเลยนะคนดูจังหวะนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนสกอร์อ้อยอ่ะฮะยังรออีกหรอแล้วก็ทำการล้าตัวของมังกรนะครับแต่ก็มาหลอดเข้ามาก็ไม่ต้องสนใจครับก็ลำสวนเลยแล้วกันเดี๋ยวจะคิกซี่มาด้วยโอ้โหขออนุญาตหลบนะครับแล้วก็ทำการฟันนะชุบชับโชชุบชับโชเอาหมดเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดนี่ไงโซโล่ โดนเกรียนคนดูโอ้โหประมาณนี้ครับ หลาม โคตร number one number ตึง ตัวมันเล่นง่ายนะเข้าใจ skill ง่ายดีแล้วก็เล่นถ้าเล่นอะไรมันก็ไม่เยอะมากครับคนดูก็เนี่ยแค่มุดลงน้ำแล้วก็หาจังหวะเข้าสวยๆก็โอเคแล้วครับหลาม แต่เหมือนที่ผมบอกอะจุดอ่อนมันคือ late game เว้ย skill late game มันยังแบบไม่ค่อยโหดมากอะคนดู get ปะมันต้อง snowball ปิดเกมได้นะต้นเกมตัวของหลามอะไม่งั้นตัวมันอ่อนมากเลยครับประมาณนี้ครับคนดูเห็นไหมดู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  เยสเออท่าหนึ่งนะครับเวลาเราแปลงร่างเป็นฉลามใช่ไหมแล้วเราอยู่ตรงแม่น้ำหรือว่าในบ่อของตัวโดเรียที่มันสร้างครับเราจะเป็นร่างฉลามแบบ infinity นะครับคนดูก็คือแบบอยู่ร่างฉลามทั้งวันอะไม่ออกอะจังหวะนี้ขออนุญาตเล่นล่างนะครับน้องอันตรง ulti และโกใส่ตัวของ อาร์ โอ อี เลยละกันปิดสกงปิดสกอร์นะครับก็ขออนุญาตเอาต่อ มาหลอด patch ใหม่ปรับใหม่มาก็โดนไม่ไหวกับไม่ไหวกับกูสักเดี่ยว double kill ครับคนดูชิวๆไม่คิดไรเลล่าขอ take เลยละกันตอนนี้น่าจะจบง่ายๆครับคนดูไม่น่ามีอะไรยากตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเลเวทานนะครับหรือว่าขวานฟาร์ม ประมาณนี้เลยครับคนดูตอนนี้ก็ทำการตีป้อมนะครับแล้วก็เอาหลังป้อมมาด้วยตัดทรัพยากรตัดทรัพยากรขออนุญาตเลยละกัน ประมาณนี้ครับนี่อ่ะแล้วก็วงแล้วก็เวทไงตัวฟาร์มเร็วนะครับคนดู ไอ้ท่า dash ของหลามที่มันเป็น passive จากท่าสองครับมัน passive ไหมก็เป็น skill จากท่าสองอ่ะเวลาเรา dash ตีอย่างเงี้ยมันจะ sustain แรงนะครับคนดูเพราะงั้นเราก็ทำการเอาตัวของ Dark Slayer เลยละกันเห็นไหมดูดิเลือดแทบไม่ลดอ่ะคนดูดูเลือดคนแรง เออมาหลอดมาหลอดมาหลอดมันโดดเอ้ยคนดูเฮียกูโดนไหนกดลาดไงไม่สนจงไม่สนใจแล้วก็ทำการกดไถเอานะครับคนดูอันตรง ulti โดดไปไถนะครับคนดูประมาณนี้เลยชิวๆไม่คิดอะไรเอ้ยคิดสิมา กลัวกลัวกลัว แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการแปลงร่างเป็นตัวของฉลามนะครับแล้วก็ทำการนี่ครับ เคลียร์ตัวของปูแล้วก็ทำการเติมเลนบนนะโอ้โหเลนบนต้องพึ่งพี่ใช่ไหมสรุป มันต้องเป็นกูแล้วสินะ ตอนนี้ game changer ขออนุญาตนะครับเอาตัวของไวโอเลตเลยละกันชิวๆไม่คิดอะไรโซโล่ โอ้วิ่งมาตั้งไกลโดนลาดโอ้ อะไรอ่ะคนดูใช่ไหมเนี่ยสี่ศูนย์สี่นะครับคนดูคิดเอาแล้วกันตัวมันโหดหรือเปล่าอ่ะมีเห็นตลอดเว้ยอุ้ยอายามาขี่ด้วยดิ อย่างนี้มันก็จะ boss map หรือเปล่าขออนุญาตนะครับเล่นบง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 เล่นบนน่ะขออนุญาตเลยตอนนี้ก็เคลียร์เร็วนะครับแล้วก็จะเอาตัวของ creep ม่วงเข้าไปชนเลนบนนะครับทำให้เราได้ป้อมเร็วยิ่งขึ้นนะคนดูประมาณนี้นะ อู้ท่าสองสามารถเก็บแตกลมได้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะฟันโดน creep นะคือถ้าฟันโดน creep ฟันโดน object ฟันโดนคนอย่างเงี้ยมันจะได้สองหรือสาม stack ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บท่าสองฟันลมอย่างเงี้ยมันจะได้แค่หนึ่ง stack นะคนดูเพราะงั้นเราเก็บแล้วก็ไถเลยแล้วกันคนดูจังหวะนี้ไม่สนใจแล้วกูข้างนั่งแล้วโดนกูลั่นไงจังหวะนี้ก็เก็บหมดเลยมันข้างแล้วไงสามข้างสามข้างแล้วกูลั่นแล้วกูลั่นกูพร้อมบ้า ยี่ ถ้าไม่มีโซนแล้วพี่เอาจริงด้วยเอาสุดแต่เมื่อกี้เอาสุดไม่เอาทรงขออนุญาตนะครับเคลียร์เลนบนสูงนะ แล้วก็ทำการ เดินไปปิดเลนกลางก็ได้นะครับถ้าสมมติเรามีจังหวะในการเล่นนะแต่ว่าถ้าไม่มีจังหวะเงี้ยแล้วก็วนไปตีตัวของแบบแดงจะดีกว่านะครับคนดูไม่ก็วนรอเอา object ตัวต่อไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยตอนนี้ก็ขออนุญาตเป็นร่างฉลามนะครับแล้วก็เชิญล้ามันชนะงับคุณ ระยะมันไม่ถึงอะคนดู ผมว่าระยะมันสั้นไปหน่อยนะหลามอ่ะขออีกสักกับ ศูนย์จุดห้า เมตรก็ได้นะเอาจริงเพิ่มมาหน่อยอ่ะ ulti แม่งแบบไม่รู้อ่ะผมว่ามันสั้นไปนิดนึงอ่ะ ทำให้จังหวะบางจังหวะเนี่ยมันแบบ ยากไปหน่อยอ่ะนะ นี่ไงแล้วโอ้โหเปิดแบลด ประมาณนี้ครับคนดูขออนุญาตไปซ้อมเพื่อนนะครับจังหวะนี้ขออนุญาตแปลงไปฉลามมาชอบงับคุณนะส่วนผมก็ชอบคุณงับ นี่ไงบอกอะไรมันต่างเว้ยอ้อยอ้อยเก่งกว่าเยอะเลยจริงๆตอนนี้ก็ไม่สนใจอ่ะอ้อยเก่งใช่ไหมล่ะก็มีอาญามาทดแทนแล้วกันจังหวะนี้อู้เอนโซเอนโซเอนโชเอนโชขอจะออกก่อนละกันกลัวตายเหมือนกันเอออย่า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 เข้าอย่าเข้าอย่าใจเย็นสวยต้องดึงเสื้อนะครับต้องแบบดึงเสื้อนะอย่าแบบอย่าอย่าเพิ่งเข้านะจังหวะนี้ขออนุญาตนะครับ มาลงมาหลอด ดูซัดจริง ตอนนี้เราอาจจะวนเอาตัวของป้อมบนแล้วก็กลับมาตัวของมังกรจะคุมนะครับคนดูประมาณนี้นะเวลาวนตัวของมาโคเกมนะขออนุญาตเลยละกันเออคิซี่มาก็ไถซัดเลยละกันตอนนี้ก็เก็บ stack แล้วก็ทำการฟันชุบโชว์นะครับเลเจนดาลงเลเจนดาลีแล้วก็ทำการตีป้อมบนนะครับมาหลอดมันโดนดักหรอครับคนดูตรงนี้ขออนุญาตเอาจริงเลยละการเก็บ stack แล้วก็ทำการฟันชุบโชว์นะครับคนดูประมาณนี้แล้วก็ เอ้ากูแตก กูตัวอะไรตายอ่ะ เซิร์ฟเล่นอะไรกับแตกก็ไม่แค่ไม่ลงกันว่าคนดูอะไรอ่ะ จังหวะเกิดใหม่แล้วรีบฟาร์มเอา buff ฟาร์มนะครับเพื่อเอามาเดินเกมนะ อู้ยวันนี้หิวหิวหิวเอ้ยเซเลก้าฟาร์มป่าด้วยเหรออะไรเนี่ย ชีวิตนี่ชีวิตนี่มึงยังเงินหนึ่งไหมนี่ไอ้เหี้ยเซเลก้านี่อ่ะช่างมันครับคนดูแบ่งเงินไปให้ carry บ้างถึงมึงจะฟาร์มฟรีทั้งเกมก็เถอะ แต่ไม่สนใจอะเลล่าได้กินเหยื่อครับคนดูแต่วันนี้กินโอ้ยหลุดก็หลุดหลุดแล้วฉลามอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับคนดูเอาสุดเลยละกะ อืมขออนุญาตเลยละกันนะครับโอ้ยโอ้ยอุ้ยตามอ้อยไม่ทันน่ะโอ้โหโอ้ยมันคนละรุ่นจริงๆจริงๆนะคนดูผมว่าตัวมันแบบสู้อ้อยไม่ได้เลยเว้ยอ้อยแบบเฟี้ยวกว่าเยอะอะตอนนี้ไม่อ้าวเดินผิดเดินมึงเดินผิดถิ่นเนาะ shutdown ไปก่อนขออนุญาตโดนกู ตอนนี้นะขออนุญาตเล็งนะครับคนดู let's go let's go หน่อย ตอนนี้มองแล้วกูแล้วกูลั่นแล้วกูแล้วกูเอาจริงแล้วกูเอาสุดไม่เอาทรงตอนนี้ขออนุญาตแดดแล้วก็ทำการตีโชว์แล้วก็ทำการเอาไปอีกหนึ่งตัวเอ็นชงเอ็นโชแล้วก็ไหลไปตัวของฮิกซี่แต่ก็นั่นแหละครับคนดูกลับมาเอาตัวของไวโอแล้วก็ตะ กูแตกคนดูเซิร์ฟเล่นแหลกก็แตกโอ้ยไอ้เหี้ยทีมกูจะไหวไหมเนี่ยเซก้าโอ้โหดูเซก้าดิคนดูแม่งฟาร์มแม่งฟาร์มโคตรฟรี ถ้ามึงยังไม่เกิดนะไอ้เหี้ยบทคำจะพูดอะกูบอกแค่นี้แหละสองสี่ห้าแค่นั้นเลยรอดู late game แปลงร่างฉลามมันก็มาฟาร์มโอเลนกลางมึงฟาร์มมาตายวะเนี่ยเซเลก้าน้องๆโอ้โห คนดูอย่าไปหาทำนะเว้ยฟาร์มมาทั้งเกมมาตายอ่ะโอ้โหคืออะไรอ่ะโอ้ตายสองโอ้ย โอ้ยกูปวดหัวโอ้ตายสามโอ้ยปวดหัว คนดูอะไรเนี่ย จะแพ้เหรอ โอ้คนดูดูไว้นะครับ เกมนั้นไม่ใช่เพราะพวกมึงครับเกมนั้นเพราะกูครับคนดูโอ้โหดูดิตายหมดตายสี่ ตัด wave เลยแล้วกันนะครับ โอ้ปวดหัวว่า ไอ้เอ้ยสกอร์สิบสองสี่จะแพ้จริงหรอตอนนี้ตัด wave แล้วนะครับแล้วก็กลับไปกัน wave ที่มันเหลือนะครับ โอ้ยคนดูจะไหวไหมนี่ carry ฟาร์มมาทั้งเกมไม่ได้ยิงใครเลยมั้งตรงเนี้ยเซเลก้าเนี่ยโอ้ จะปวดหัวจะบ้าจะคลั่งจะเลื่อนจะล้ำเนี่ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้หลุดหลุดมึงหลุดเดี่ยวโรนโดกูซัดเดอร์ โอ้แล้วอาญาก็มาขี่กูดีมึงจะไปขี่เซฟล่าทำไมอ่ะโอ้มึงกด tab ดูสกอร์ด้วยใครทำเกมอ่ะไอ้เหี้ยเออกูโดนกูโดนเออเออเออจะตายจะตายอยากเล่นนะน้องไม่ตายหรอกดูดิดูนั่นดูมันดูมันดูมันสภาพตัวพวกแม่งน่ะสามตัวบาทน่ะโอ้ยโอ้ยหรือมันเก่งวะ นั่นไงเก่งไหมล่ะตายซะ ตายซะ ไปซะไปไปซะไป โอ้ท่อว่ะคนดูไปอีกตัว double คง double kill กูใช้มึงมึงเป็นเครื่องมือแล้วกันไหนๆพวกมึงก็จะประดับปัญญาอ่อนละกูซัดเลยไวโอเลตขออนุญาตนะครับคนดู let's go โดน shutdown ไปก่อนหนึ่งซิงเกิลขออนุญาตนะครับเอนโซเอนโชเอนโชเอนโชยัดขวนเก็บตรงเก็บแต่กับคงกับคีฟด้วยแล้วก็ฟันแล้วก็จับโชว์เฮ้ยเอามาเอามาแต่ก็โดนโดนอยู่ดี แกไม่รอดแน่โดน เอนโซการตีคิวครับชิวๆไม่คิดไลน์กดตีไปเรื่อยๆครับคนดูตีชิวเพลินๆชิวๆนัวๆกันไป solo queue ทำไมอายามาได้คิวอีกแล้วว่าคนดูอะไรวะ โอ้ถ้าให้พี่เมื่อกี้นั้นได้เฉิดแล้วได้แบบเป็นแบบคลิปให้ลงไฮไลท์แล้วเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับฟอร์ทีมอยู่แล้วพี่อะคนดูตรงนี้ก็ขออนุญาตเอาตัวของ Dark Slayer เลยละกัน เพิ่มเพิ่มความได้เปรียบของเรานะครับถึงเกมเรามันจะเริ่มแพ้แล้วก็เถอะกูว่าทรงแม่งไม่มีทรงชนะเลยอะขอก็ถึงเวลา late game อะกูก็อ่อนแล้วคนดู เซริก้ามันจะแบกได้ใช่ปะวะโคตรอยากรู้เลยโคตรอยากรู้เลยนะตอนเนี้ยคือแบบมัน space ฟาร์มมันก็มีเยอะนะเว้ยจังหวะผมไปไล่คงไล่ฆ่าให้ก็เยอะอะทำไมเซริก้ามันยังดูแบบไม่ค่อยอุ้ยจังหวะนี้ก็เขาจะเข้าเลยละกันเอ้ยโดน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 ขัดเออต้องอืมแบบโชว์เก็บสองชิวๆไม่คิดอะไรอ่ะ ทีมกูเอาป้อมกลาง มาหลอดก็รอด โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบอาโมจินเยล จังหวะนี้ขออนุญาตกดเกิดแล้วก็ไปกับอาญานะครับคนดูเฮ้ย สถานการณ์มาแล้วว่ะคนดูเวลานี้แหละที่เรารอคอยเว้ยฟาร์มตั้งนานสิบสองนาทีเริ่มมีแล้วไงเริ่มมีปากมีเสียงอ่ะ เซเลกงเซเลกากูว่ามาแล้วคนดูจังหวะนี้ขออนุญาตเลยแบมเป็นฉลามชอบงับคุณขออนุญาตและโก้และโก้หาคงหาคิวดีกว่าเว้ยตอนนี้หิวโซ่ดิช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลายงลาเหยื่อโอ้ยเซเลก้ามันจะฟาร์มอีกหรอมาออเฮ้ยเกมมันนำมันนำยังไงแล้วอ่ะมาออได้ไหมอ่ะเพื่อนพร้อมแทงให้พร้อมลั่นให้ตลอดอ่ะแม่งตีบับเลสกูกูเหลือจะกูเหลือจะเชื่อตอนนี้ก็ออกก่อนนะครับคนดูตอนนี้ก็รอจังหวะสองขออนุญาตขออนุญาตหิวขออนุญาตเข้าเลยละกันเอา จ่วยลมเมื่อกี้ขออนุญาตเลยแต่ก็ช่างมันครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็นโซมันโยกอ่ะโอ้โดนเกียนอุ้ยเซเลก้าเอาให้คนดูว่าจัด อุ้ยเอนโซก็ตาย เริ่มมีภาพแบบคนดู I have picture มากๆอ่ะจังหวะนี้ขออนุญาตเลยตอนนี้ก็ตัดทรัพยากรทรัพยากรนะครับจังหวะนี้ขออนุญาตไปทำเลนลงเลนล่างหน่อยเฮ้ย โอกาสจากคิวมีหรือเปล่ากดทงกดแท็บดูของด้วยนะครับคนดูจังหวะนี้ ดูหน่อยว่าเขาออกอะไรบ้างอะไรเงี้ย ใช่ไหมไม่ใช่แบบจะดูจะกดดูแต่สกอร์มาด่ากันนะครับโอเคไหมดูของด้วย วันนี้ครับคนดูจังหวะนี้อาจจะดักได้นะครับแต่ไม่สนใจอะกูหิวแบบฟ้าดิกูซัดกูซัดเลยละกันไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา ขออนุญาตนะครับเลนกลางตอนนี้ก็มุดไปตรงแม่น้ำเลยนะครับคนดูแปลงร่างเป็นฉลามนะ เฮ้ยมันเอามังกรอยู่จังหวะลัดมาแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตวนนะครับวนวนวนเอาไม่อ้อยโอ้โหเดี๋ยวก็ตายอยู่ดีจังหวะนี้ก็ขอปิดสกอร์ครับสอง double kill ออกกลางจบแม่งเลยละกันจังหวะนี้เราจะทำบนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนไปเลนกลางนะครับ ถ้าไม่จบตานี้หรือว่าจบรอบในไฟนี้กูว่าแพ้ พูดจริงเลย ตรงเนี้ยแม่งทรงไม่ดีจัดอะโอ้ยคิกซี่มันแรงโพด เฮ้ยเลนกลางลุมมันดิน้องเอ็งลุมมันเลยจะซัดเลยละกันโอ้โหเฮ้ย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 เฮียแรงเกินอะไรของมึงเนี่ยละครลิงวะเนี่ยเอ้าโอ้โหแล้วดู ตลกตลกปะเนี่ย เซริก้ากระโดดไปข้างหน้าก็ตายซะ อืม โอ้โห สามต่อห้าทีมกูแพ้ กูเหลือจะเชื่อ อืมตายซะ โอ้อย่าบ้าเลยคนดู คิดเอาแล้วกันนะครับ นี่แหละหนังไทย เบิร์ดคำซิว่าวเลย สามห้าแทนที่จะจบ แม่งอันติดไปข้างหน้าไปให้เขาไปให้คิกซี่มันยก กูจะรั่วเอ้าลิกเตอร์ตายอีกอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยกูโยนเลยแล้วกันเอ้า สวยังอะไรกระแตกก็ไม่แค่ไม่ลงกันวะโอ้โหไอ้เหี้ยเบิร์ดเลยที่ทำมา จบแล้วว่าคนดู เหี้ย ดูเอา ห้าแปดหก ออกคำเหี้ยดูดใหญ่ มึงไม่ออกของกันวะอ้อยอ้อยมันเอามึงกี่ตัวน่ะออกแม่งดูดใหญ่มึงเจตีวันไหนล่ะ จบเลยละกัน แม่งเบิร์ดเลยที่ทำมาสิบสี่สี่เก้านี่เลยครับคนดูหลามมันเก่ง แต่ทีมกูโง่แค่นั้นแหละเหี้ย
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง ที เอฟ ที Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย